บางครั้งคนที่เลือก ปล่อยวางถูกมองว่าเป็นคนแพ้ ทั้งที่แท้จริงแล้ว คือผู้ชนะใจตัวเอง การวางใจไม่ยึดติด ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเข้าใจว่า ยิ่งฝืน ยิ่งเจ็บ ยิ่งถือ ยิ่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อเราปล่อยวางได้ ใจเราก็เป็นอิสระ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แค่รู้ทัน แล้ววางลง ก็เบาแล้ว ปล่อยวาง ไม่ใช่แพ้ แต่คือการเลือกมีความสุขก่อนใคร